สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีวันเด็กด้วยนะคะ วันนี้วันเด็กใช่ไหมคะ เราก็จะไปซื้อกล่องจุ่มนะคะ แม่เราให้ แค่หนึ่งกล่องนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตอน ตอนไปอยู่ที่ห้างเลยนะ และตอนนี้ก็อยู่ที่เดอะเซอร์เคิลนะคะ ทุกคนเราตามหาร้านกล่อง อันนี้ก็จะเป็นร้านสัตว์นะคะร้านขายของสัตว์เลี้ยง
อ่ะ โอเค อุ๊ย
อะไร
เดี๋ยวขอไปเดินหาร้านก่อนนะคะ
และตอนนี้เราก็เดินตามหาร้านอยู่นะคะทุกคน ตรงนี้ก็มีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ
อืม
แต่เราไม่เล่นเพราะโตแล้ว นี่นะคะ แล้วเราก็เดินหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ นี่สนามเด็กเล่นว้าว เสียงดังมากเลยอ่ะทุกคน หรือเราพูดเบา นี่นะคะก็จะมีเอ่มอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ขายของสัตว์เลี้ยงนะคะ นี่ของขายของสัตว์พวกเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงคนตอนนี้ก็เจอร้านทอยตีไฟแล้วนะคะ อยู่ตรงนู้นนะทุกคน
โอเค เราไปดูกันเลยนะว่าจะได้อะไร
ใช่นะคะใช่ค่ะ
โอเค ร้านอยู่ตรงนี้
ใช่นี่มีลาบูบูด้วย ลาบูบู
โอเค
ได้ใช่ไหมอ่ะ หรือไม่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนนะไปค่ะเธอเดินเข้าไป
อยากได้ อะดูดิมันน่ารักมากเลยอะทุกคน
โอเค
นั่นไง อยู่นู่น
ไหนเธออยากได้ตัวนี้เหรอ
แม่เราขอเข้าไปดูได้ไหม ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านกล่องสุ่มแล้วนะคะทุกคน
กระซิบทำไม โอเค เธอเอาอันไหนเธอเลือกนะ
อยากได้เบบี้ทีแมวอ่ะ
สรุปจะเอาอันนั้นเลยใช่ไหม
แมวใช่
ไม่ดูอย่างอื่นแล้วนะ
ไม่ดูแล้วอันที่ถูกใจฉันถูกใจแล้ว
แนะนำร้านที่ ร้านที่เขาอยู่ไหนลูก เดอะเซอร์เคิล
พอใช่ดิ
โอเค
อืม
เอาไปเอาเอาบอกพี่เขาให้หยิบให้อะค่ะ
ใช่ตอนนั้น
เอาหนูจะเอากล่องไหน
หนูเอาอันไหนคะ
เอากล่องไหน
อันนี้นะลูก ได้เลยค่ะ
เอากล่องนี้เลยใช่ไหม
อือฮึ
อ่า นี่ค่ะ
ไหนหันมาดูสิ เอาเป็นตัวนี้นะ
อยากได้ตัวเนี้ยอยากได้สามสีอ่ะ
ไม่รู้นะว่าจะได้ตัวไหน ไปจ่ายตังค์ไหม
อือฮึ
โ
ไปจ่ายตังค์
อเค
ไปจ่าย ตอนนี้เราก็จ่ายเงินแล้วนะคะทุกคน
ไป
อืมโอ้
เอาเท่านี้แล้วนะ ไม่เอาอะไรแล้วนะ
อือฮึ
เหมือนได้ตัวที่อยากได้แล้วใช่ไหม
อือฮึ
โอเค ไปแกะที่ไหน
ที่รถ
โอเค เรามาเหมือนมาเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหม
ไฟ
อ่ะ ไป
ถุงอันนี้ก็คือร้าน คอยตี้ไฟนะคะ ที่เดอะเซอร์เคิลนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านพวกกล่องสุ่มนะคะ มี Inside Out ด้วย
โอเค
ตอนนี้ก็เราก็กำลังกลับนะคะ แล้วก็ได้ของขวัญวันเด็กมาแล้วด้วย
ไหนขอดูหน่อย
นี่ค่ะ
อันนี้คือซื้อจริงๆใช่ไหม <laughs> อ่ะ
ใช่ โอ้โหฉันไม่ได้ไปเช่านะคะ
เช่าเช่าอะไร อ่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวไปแกะดู จะแกะที่ไหนแกะบนรถเลยใช่ไหม
บนรถบนรถใช่ค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะคะ เราตื่นเต้นมากว่าจะจะได้ตัวอะไร Baby Three อุ้ยโอ้ยากอะทุกคนกล่องมันใหญ่อะตื่นเต้นน่ะ นี่นะคะ Lucky Cat แมวนำโชค
ขอดูหน่อย กล่องเป็นไง
ได้ยินเสียงกระดิ่งไหมอะคะทุกคนเนี่ย
โอเค
นี่นะคะ ตัวที่เราอยากได้ก็เป็นตัวสามสีนะคะ เราอยากเราลุ้นมากเลยว่าเราจะได้ secret ไหมอะ
<laughs>
เดี๋ยวก็แกะกันเลยนะคะ
ค่อยแกะระวังกล่องขาด
อุ้ย
เรียบร้อยแกะไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แกะได้ไหมหรือต้องให้ฉันแกะให้
เออ เออ อุ้ย ก็แกะให้หน่อย
มา
โอเคนะคะ ตอนนี้แม่เราก็แกะให้นะคะ ประมาณนี้ โอ้ดีทุกคน มันมีการ์ดด้วยนะคะทุกแม่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะให้ดู เดี๋ยว
ดูอะไร
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
เธอถือก่อนเธอถือ
เธอยังไม่อยากดูเหรอ
ใช่
<laughs> อยากลุ้นเหรอ
ลุ้น เดี๋ยว
เธอ อะไรนะแม็ก
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
แบบ
เฮ้ยแมวสีดำ แมวดำ เฮ้ย ตากิ้ง
ฮะ
ตากิ้ง
ตากิ้งคืออะไรอ่ะมันกิ้งได้เหรอ
เนี่ยตากิ้ง ใช่
โอเค
ได้แล้วไหนขอดูการ์ดหน่อยขอดูการ์ดว้าย นี่นะคะ เราได้ตัวนี้ไหนขอดูหน่อยว่ามันตัว อ๋อมันตัวนึกว่าได้ตัว secret โอ้
ไม่ใช่ได้ตัวไหนขอดู
ได้ตัวนี้
โอเค พอใจแล้วนะ
อือหือสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปโอ้เก็บให้หน่อยเถอะ ไอ้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายนะทุกคน